ตื่นเต้นกับการเติมน้ำมันทำตัวไม่ถูกไม่รู้ว่าจะต้องเติมน้ำมันยังไงมารู้จักกับน้ำมันเชื้อเพลิงแต่ละประเภทในประเทศไทยน้ำมันดีเซลเนี่ยก็จะมีหลายประเภทแล้ว B7 ตรงเนี้ยคืออะไรเราจะเรียกน้ำมันเบนซินที่ผสมเอทานอลนี้ว่าแก๊สโซฮอล์ครับการที่ E เยอะขึ้นมันก็จะต้องการรองรับของเครื่องยนต์ที่มากขึ้นไปเหมือนกันครับ ยิ่งค่าออกเทนสูงมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งทำให้รถแรงมากขึ้นเท่านั้นครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมารู้จักกับน้ำมันเชื้อเพลิงแต่ละประเภทในประเทศไทยนะครับว่ามีประเภทไหนบ้างรถเราสามารถเติมประเภทไหนได้บ้างเติมประเภทไหนดีนะครับ รวมไปถึงจะพาทุกคนเอารถไปเติมน้ำมันครับเพราะว่ามือใหม่หลายๆคนก็อาจจะยังตื่นเต้นกับการเติมน้ำมันทำตัวไม่ถูกไม่รู้ว่าจะต้องเติมน้ำมันยังไงและตอนสุดท้ายนะครับสำคัญมากนั่นคือการคำนวณค่าใช้จ่ายของการเดินทางครับเราสามารถดูได้เลยครับว่าทริปนี้เราใช้เงินไปเท่าไหร่เติมน้ำมันไปเท่าไหร่เสียน้ำมันไปเท่าไหร่แล้วเราสามารถคำนวณได้เลยครับว่ารถเราเนี่ยมีอัตราการสิ้นเปลืองกี่กิโลเมตรต่อลิตรตกแล้วกิโลเมตรละกี่บาท สามารถคำนวณได้หมดเลยครับ แต่ก่อนอื่นเราจำเป็นที่จะต้องมารู้จักกับเครื่องยนต์ของรถเรากันก่อนครับ เครื่องยนต์โดยทั่วไปในประเทศไทยนะครับก็จะมีทั้งหมด2ประเภทนะครับนั่นก็คือในเรื่องของเครื่องยนต์ดีเซลแล้วก็เครื่องยนต์เบนซินนะครับแล้วก็จะมีประเภทที่3ที่เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นในเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้านะครับ แต่ละประเภทเนี่ยเครื่องยนต์ดีเซลกับเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยเราจะต้องรู้เราก็ต้องแยกให้ออกเพราะว่าน้ำมันแต่ละประเภทนี้ครับไม่สามารถที่จะเติมข้ามประเภทของเครื่องยนต์ได้ไม่สามารถเอาดีเซลไปเติมเบนซินเบนซินไปเติมดีเซล ไม่ได้ครับทำให้เครื่องพังได้ทำให้รถพังได้ครับ เรามารู้จักกับเครื่องยนต์ดีเซลกันก่อน เครื่องยนต์ดีเซลนะครับจะเป็นเครื่องยนต์ที่ให้พละกำลังแรงดึงแรงผลักแรงบิดที่ค่อนข้างเยอะครับอันนี้จะเหมาะสำหรับรถใช้ในการเชิงพาณิชย์หรือรถคันโตๆรถกระบะรถครอบครัวนะครับรถ PPV และนอกจากนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าแค่รถพวกนี้เท่านั้นรถยุโรปบางรุ่นนะครับก็ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเหมือนกันเขาให้พละกำลังแรงดึงแรงบิดที่ค่อนข้างสูงครับแล้วมาในรอบต่ำทำให้เขาประหยัดน้ำมันในการขับขี่ได้ดีมากเลยครับรถเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเราจะได้ยินเสียงเครื่องเขาชัดเจนเลยครับสตาร์ทเครื่องปุ๊บเนี่ยเสียงเครื่องเขาจะค่อนข้างดังกว่าเครื่องยนต์เบนซินครับลองฟังดู ต่อมาก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ เครื่องยนต์เบนซินเนี่ยครับเป็นเครื่องยนต์ที่ค่อนข้างเงียบมาก สามารถสร้างความเร็วสูงได้ดีมากเลยครับ ส่วนมากก็จะอยู่ในประเภทของรถเก๋งหรือรถ crossover นะครับ แต่ว่าก็จะมีรถกระบะบางรุ่นใช้เครื่องยนต์เบนซินก็มีเหมือนกันครับ อันนี้เราก็จะต้องสังเกตดีๆ ถ้าไม่แน่ใจดูในคู่มือได้ครับว่ารถเราเนี่ย เป็นรถเครื่องยนต์ประเภทไหนครับ ประเภทนี้ก็ต้องเติมเบนซินเท่านั้นเลย เวลาสตาร์ทครับ เสียงเขาจะค่อนข้างเงียบมาก บางรุ่นบางคัน ไม่ตั้งใจฟัง ไม่ได้ยินเลยครับ ซึ่งแม้ว่าเครื่องยนต์ที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในประเทศไทยจะมีทั้งหมด 2 ประเภทนะครับ ก็คือเบนซินกับดีเซล แต่ว่าน้ำมันที่ใช้เติมเนี่ยมีหลายประเภทมากเลย งั้นเราค่อยๆมาทำความรู้จักในแต่ละประเภทไปพร้อมๆกันนะครับ อย่างแรกก็จะเป็นในเรื่องของน้ำมันดีเซลก่อนละกัน น้ำมันดีเซลเนี่ยก็จะมีหลายประเภท ผมขอเริ่มจากน้ำมันดีเซล B7 น้ำมันดีเซลแล้ว B7 ตรงเนี้ยคืออะไร B7 ก็คือเป็นอัตราส่วนผสมที่เขาเอาไบโอดีเซลครับ ไบโอดีเซลเนี่ยคือน้ำมันที่ผลิตจากธรรมชาติครับ เช่นปาล์มเนี่ยมาผสมกับดีเซลในอัตราส่วน 7% ต่อ 93% เราก็จะได้ B7 ออกมา เพื่อให้เราสามารถลดการใช้น้ำมันฟอสซิลทำให้ช่วยเหลือเกษตรกรให้เขามีรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ เขาก็เลยมาผสมส่วนนี้ให้น้ำมันถูกลงลดการใช้ฟอสซิลครับ น้ำมัน B7 แล้วนะ ต่อไป B10 B10 ก็หลักการเดียวกันครับ เอาไบโอดีเซลมาผสม 10% น้ำมันดีเซล pure ก็จะเหลือ 90% ครับ แล้วมากไปกว่านั้นก็มีอีกก็คือ B20 เหมือนเดิมครับ เอาไบโอดีเซล 20% มาผสม กับตัวน้ำมันดีเซล น้ำมันดีเซล pure ก็จะเหลือ 80% ซึ่งอัตราส่วนผสมของไบโอดีเซลที่เพิ่มขึ้นมานี้นะครับ ไม่ใช่ว่ารถทุกคันจะสามารถเติมได้มันประหยัดขึ้นก็จริงครับ แต่ว่ามันต้องการการรองรับของเครื่องยนต์ ที่มากขึ้นด้วยครับ น้ำมันดีเซล B7 เนี่ยเป็นน้ำมันที่สามารถเติมได้ทุกคันเลยครับ รถในบ้านรถเพื่อการพาณิชย์ เติมได้เลย ดีครับดีมากเป็นน้ำมันพื้นฐานเลย ต่อไปครับ น้ำมันดีเซล B10 รถที่จะสามารถเติมน้ำมันดีเซล B10 ได้ก็อาจจะต้องเป็นรถที่ปีใหม่ขึ้นมาหน่อยละ เขาก็จะบอกเลยครับว่ารองรับน้ำมันได้ถึง B10 รถหลายๆรุ่นสามารถใช้งานได้ครับมันก็อาจจะต่างจาก B7 ไม่เยอะครับ แล้วมันก็เลยเป็นเหตุให้ เดี๋ยวหลังจาก 1 พฤษภาคมเนี่ยครับเขาจะยกเลิก B10 นี้จะไม่มีละ B10 ก็จะเป็นดีเซล B7 แล้วก็จะเป็นดีเซล B20 ไปเลยครับ ในเรื่องของน้ำมัน B20 เนี่ยส่วนมากก็จะใช้กับรถบรรทุกหนัก ซะเป็นส่วนใหญ่แต่ก็มีรถใช้ในครัวเรือนบางรุ่นนะครับที่สามารถเติม B20 ได้ แต่ส่วนมากเขาก็จะไปเน้นดีเซล B7 กันซะส่วนใหญ่ครับ หลังจากนี้ก็จะเหลือแค่ B7 ที่ใช้ในครัวเรือนแล้วก็ B20 ที่เป็นเน้นในรถเพื่อการพาณิชย์รถบรรทุกอย่างนั้นครับหรือรถที่ปรับที่จูนมารองรับมาดีๆ อยากเติม B20 ก็เติมได้ครับแล้วน้ำมันอีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือดีเซลพรีเมียม นั่นก็คือการเอาดีเซล B7 มาผสมสารเติมแต่งครับเพื่อให้เครื่องยนต์สะอาดขึ้นเดินเรียบขึ้นแรงขึ้น ราคาน้ำมันก็จะแพงขึ้นเหมือนกันครับ แล้วแต่ความถนัดแล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่เงินในกระเป๋าแล้วแต่ความสะดวกได้เลยครับว่า รถเราเนี่ยต้องการแบบไหนถ้าสมมุติว่าเรามีกำลังเหลือเราก็สามารถเติมดีเซลพรีเมียมได้ครับ อันนี้มันรู้สึกขึ้นมาจริงๆเราสามารถใช้เครื่องมือในการทดสอบวัดได้เลยครับรถแรงขึ้น ไปได้ไกลขึ้นเครื่องเดินเรียบขึ้นครับ สังเกตเห็นได้ชัดเจนเลย รถที่ใช้ในครัวเรือนตามบ้านเราทุกคันครับก็สามารถเติมดีเซลพรีเมียมได้เลยครับ อย่างต่อมาครับก็จะเป็นในเรื่องของน้ำมันเบนซินกันบ้างแล้วซึ่งน้ำมันเบนซินนี้นะครับก็จะเป็นน้ำมันประเภทที่มือใหม่ใช้งานกันเยอะที่สุดแต่ว่าดันมีประเภทมากที่สุดเหมือนกันครับ อาจจะปวดหัวหน่อยไม่เป็นไรค่อยๆดูค่อยๆชมค่อยๆไล่ลำดับไปพร้อมๆกันนะครับ อย่างแรกผมขอพาทุกคนมารู้จักกับค่าออกเทนกันก่อน ค่าออกเทนคืออะไรค่าออกเทนคือค่าที่บ่งบอกว่าน้ำมันตัวนี้ครับทนต่อการชิงจุดระเบิดก่อนได้มากเท่าไหนเพื่อให้รถมีกำลังที่มากยิ่งขึ้นไปหลีกเลี่ยงการน็อกของเครื่องยนต์ครับ ยิ่งค่าออกเทนสูงมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งทำให้รถแรงมากขึ้นเท่านั้นครับ ซึ่งค่าออกเทนหลักๆในประเทศไทยนะครับก็จะมีทั้งหมดอยู่ 3 ค่านะครับ อย่างแรกก็จะเป็นค่าออกเทน 91 ครับอย่างที่ 2 ก็จะเป็นค่าออกเทน 95 ครับอย่างที่ 3 ก็จะเป็นออกเทน 97 ก็อย่างที่เขาเรียกกันครับเบนซิน 91 95 97 ครับเรียกง่ายๆซึ่ง 3 ค่าออกเทนนี้ครับก็จะแตกต่างกันไปค่าที่เป็น standard minimum ในประเทศไทยนะครับก็จะเป็นค่าออกเทน 91 ส่วนมากรถที่ใช้เติม 91 ได้ครับก็ Toyota Honda Nissan อะไรงี้ครับส่วนมากก็จะเติมออกเทน 91 ได้มอเตอร์ไซค์ที่เป็นมอเตอร์ไซค์บ้านก็เติมได้ครับ ต่อมาครับออกเทน 95 นี่ก็อาจจะเดาได้ว่ารถพอแรงขึ้นมาหน่อยพอมีกำลังขึ้นมาหน่อยทนต่อการชิงจุดระเบิดก่อนป้องกันการน็อกมีแรงม้าที่น่าจะมากกว่านะครับอ่ะ ออกเทน 95 เนี่ยครับ ก็จะส่วนมากอยู่ในรถยุโรปหรืออยู่ในรถญี่ปุ่นบางรุ่น ก็มีเหมือนกันนะครับซึ่งรถคันไหนที่ระบุมาว่าเป็นออกเทน 95 ตรงนี้แล้วครับ ไม่สามารถย้อนกลับมาเติม 91 ได้ละ ก็จะเติมได้แต่ตัวเขาเองครับหรืออาจจะเติมมากขึ้นก็ได้ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นออกเทน 91 เนี่ย เติมได้สบายเลยจะ 91 ก็ได้ 95 ก็ได้แล้วก็มีออกเทนพิเศษครับสำหรับรถแรงรถหรูรถซูเปอร์คาร์ครับออกเทน 97 ก็ต้องบอกเลยครับว่าตัวนี้ราคาค่อนข้างสูงเนี่ยครับค่าออกเทนมีทั้งหมด 3 ค่าจำง่าย 91 95 97 minimum ต่ำที่สุดก็คือ 91 รถที่เติม 91 ได้ก็จะไปเติม 95 ได้ ขึ้นมาอีกหน่อยก็จะเป็นออกเทน 95 รถที่เติม 95 ได้ไปเติม 91 ไม่ได้แล้วครับเติมได้แต่ 95 ของตัวมันเองครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของค่าออกเทนง่ายๆครับเราสามารถดูฝาถังได้เลยเขาก็จะบอกครับว่าออกเทนขั้นต่ำ 91 หรือออกเทนขั้นต่ำ 95 เท่านี้ครับรถที่ใช้ตามบ้านทั่วไปเนาะอ่ะต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของอัตราส่วนผสมก็มีเหมือนกันก็มีเหมือนน้ำมันดีเซลเหมือนกันแต่ว่าอันนี้ครับเขาจะผสมเอทานอลครับเพื่อให้ลดการใช้น้ำมันฟอสซิลเพื่อให้น้ำมันตรงนั้นมันถูกลงไปครับ เราจะเรียกน้ำมัน เบนซินที่ผสมเอทานอลนี้ว่าแก๊สโซฮอล์ครับทุกคนเคยได้ยินไหม ซึ่งแก๊สโซฮอล์กับออกเทน คนละเรื่องกันแล้วนะ แก๊สโซฮอล์เนี่ยครับก็จะมีอัตราการส่วนผสม ที่ หลากหลายรูปแบบ น้ำมันแก๊สโซฮอล์ที่เป็นพื้นฐานนะครับที่บอกเลยว่าแก๊สโซฮอล์เนี่ยเขาจะผสมเอทานอล 10% ครับเขาก็จะเอาค่าออกเทน 91 มาก็ได้เอาค่าออกเทน 95 มาก็ได้แล้วก็จับผสมกับเอทานอล 10% คราวนี้เราก็จะได้แก๊สโซฮอล์ 91 หรือแก๊สโซฮอล์ 95 ในอัตราส่วนผสมที่มีเอทานอลอยู่ 10% ครับต่อไปครับอัตราส่วนผสมที่เพิ่มขึ้นมาหน่อย เขาจะเอาน้ำมันเบนซิน 95 มาผสมกับเอทานอล 20% ครับ เราก็จะเรียกน้ำมันชนิดนี้ว่า E20 E20 เราได้มาจากแก๊สโซฮอล์ 95 80% มาผสมกับเอทานอล 20% ครับและอัตราส่วนผสมที่มากที่สุดในประเทศไทยนะครับนั่นก็คือแก๊สโซฮอล์ E85 ครับเขาเอาน้ำมัน ออกเทน 95 เนี่ยครับมาผสมกับเอทานอล 85% น้ำมันเบนซิน pure เหลือแค่ 15% ครับเราก็จะได้ E85 ขึ้นมา ซึ่งการที่ E เยอะขึ้นหรือเอทานอลเยอะขึ้นเนี่ยครับมันก็จะต้องการรองรับของเครื่องยนต์ที่มากขึ้นไปเหมือนกันครับเราไม่สามารถที่จะไปเติมได้ทั้งหมดถ้ารถเราไม่ได้รองรับนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ควรรู้นะครับนั่นก็คือการที่ E เยอะๆขึ้นไปเอทานอลเยอะๆขึ้นไปนะครับมันก็จะมีในเรื่องของค่าพลังงานที่เขาให้ได้น้อยลงรถก็จะต้องฉีดน้ำมันมากยิ่งขึ้นเพื่อชดเชยพลังงานที่สูญเสียไปมันก็จะมีผลในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองเหมือนกันนะครับยิ่ง E สูงเนี่ยอัตราการสิ้นเปลืองก็จะน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆครับซึ่งรถที่รองรับแก๊สโซฮอล์ระดับต่างๆนี้นะครับ เราก็สามารถเอาไปเติมเบนซิน pure ได้เหมือนกันครับไม่ต้องกังวลเลยว่า ลำดับแก๊สโซฮอล์จะเป็นยังไงขอแค่เติมออกเทนให้ตรงรุ่นครับเราสามารถเอารถเราเนี่ยไปเติมน้ำมันเบนซิน pure ได้เลย นอกจากเบนซิน pure แล้วนะครับก็จะมีในเรื่องของเบนซิน ซิ่งอีกเป็นเบนซินที่ผสมสารเติมแต่งครับ เขาก็จะมีหลากหลายชื่อมากเลยทั้งในเรื่องของ วีพาวเวอร์ ทั้งในเรื่องของพรีเมียมอะไรอย่างนี้ครับทำให้แรงขึ้นสะอาดขึ้นประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นครับ ตรงนี้ครับมันสามารถวัดได้ มันสามารถเห็นผลชัดเจนเลยว่ารถแรงขึ้นมันสามารถเห็นผลชัดเจนเลยครับว่ารถเนี่ย วิ่งได้ไกลมากยิ่งขึ้นครับเหมือนเดิมเลย เราสามารถใช้ตามความถนัดตามความสะดวกได้เลย อ่ะเดี๋ยวผมจะขอยกตัวอย่างของรถคันนี้ละกันครับ สำหรับรถคันนี้ครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน ซึ่งเขาบอกข้างถังเลยครับว่ารองรับค่าออกเทนที่ 95 พอบอกมาอย่างนี้ครับ เราก็จะไม่สามารถเติม 91 ได้ละ แล้วพอบอกมาแค่ว่ารองรับน้ำมันเบนซิน 95 ได้เนี่ย เราสามารถเติมได้แค่แก๊สโซฮอล์เท่านั้นครับแก๊สโซฮอล์95ที่มีอัตราส่วนผสมเอทานอลแค่ 10% เพราะเขาไม่ได้บอกมาว่ารองรับ E20 เขาไม่ได้บอกมาว่ารองรับ E85 ถ้าแก๊สโซฮอล์ได้แค่แก๊สโซฮอล์95ที่ 10% เท่านั้นครับหรืออยากเติม pure อ้าวได้นะ แต่จุกๆเลยนะ ผมก็สำหรับตัวผมก็จะเติมแค่แก๊สโซฮอล์95เท่านั้นครับอ่ะ หลังจากนี้ครับเราก็ไปดูข้างถังได้เลยว่าอ๋อนี่เขาก็จะบอกอย่างนี้แล้วเราก็ลองดูครับอย่างแรกคือออกเทนเท่าไหร่ถ้าออกเทน91เราก็เติม91ได้หรือ95ได้เหมือนกันครับแต่ว่าถ้าบอกมาว่าแค่ออกเทน95ก็เติมแค่ออกเทน95นั้นได้อย่างเดียวครับอันนี้ก็ในเรื่องของค่าออกเทนแล้วนะต่อมาแก๊สโซฮอล์ครับ ถ้าสมมุติว่าไม่ได้บอกอะไรเลย ก็จะเติมแก๊สโซฮอล์ E10 ได้ครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเขารองรับ E20 เขาก็จะบอกมาว่ารองรับน้ำมัน E20 หรือไปถึงแก๊สโซฮอล์ E85 เขาก็จะบอกเลยครับว่ารองรับน้ำมันถึง E85 อันนี้ครับก็จะเป็นในการเลือกออกเทนก่อนแล้วค่อยมาเลือกส่วนผสมของเอทานอลหรือว่าแก๊สโซฮอล์นี้นะครับ ซึ่งพอเรารู้จักน้ำมันแล้วเราเลือกน้ำมันได้แล้วนะครับ ก็จะมีสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจมีสิ่งที่เราจะต้องทำให้ได้ก่อนที่เราจะเอารถไปเติมน้ำมันด้วยครับ ข้อแรกก็คือในเรื่องของปริมาณน้ำมันเมื่อไหร่ควรจะเติมดี จริงๆแล้วครับก็เติมได้ตามความสะดวก อาจจะไม่จำเป็นจะต้องรอให้ถึงตรงนั้นตรงนี้แล้วค่อยเติมครับเราสามารถ วางแผนการเดินทางวางแผนการเติมน้ำมันให้สะดวกได้เลยครับเช่นสมมุติว่าเรารู้แล้วว่าเรากำลังจะไปขึ้นเขาเดี๋ยวขึ้นเขาไปแล้วไม่มีเนี่ยตอนนี้น้ำมันเราลดลงมาหน่อยหรือประมาณครึ่งถังเราก็เติมเต็มไปได้เลยไม่เป็นไรครับขออย่างเดียวพยายามอย่าให้ไฟแสดงสถานะน้ำมันต่ำเนี่ยครับ โชว์ขึ้นมาเราพยายามเติมก่อนครับเพื่อหลีกเลี่ยงเกจวัดมีปัญหาเพื่อหลีกเลี่ยงปั๊มที่อาจจะมีปัญหาได้ครับถ้าสมมุติว่าเรารู้แล้วว่ามันเริ่มต่ำต่ำต่ำลงมาเนี่ยครับ ใกล้ละเราเติมไปก่อนได้ครับ ส่วนเรื่องที่มันมีปริมาณเยอะตรงไหนแล้วเราเติมขึ้นไปเนี่ยครับไม่เป็นไรแล้วในเรื่องของเติมเต็มครับเติมเต็มไปได้เลยไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวหัวจ่ายตัดปุ๊บ เท่านั้นก็พอครับไม่ต้องกังวลว่าฉันจะต้องเล็งถึงขีดนี้ครับไม่เป็นไรครับเรื่องเติมเต็มไม่มีปัญหาขออย่างเดียวครับพยายามอย่าให้ไฟโชว์ ต่อมาครับ ในเรื่องของที่เปิดฝาถัง ลองดูครับว่ารถแต่ละรุ่นแต่ละคันมันเปิดยังไงรถเรามันเปิดยังไง รถบางคัน มีที่เปิดเฉพาะรถบางคันปลดล็อกเอา ต้องดูครับเราลองเล่นดูก่อนได้เลย รถบางคันอาจจะมีคันโยกซึ่งคันโยกนั้นดันไปใกล้กับฝากระโปรง บางทีไปเปิดผิดเปิดฝากระโปรงหน้าเปิดผิดไปเปิดฝากระโปรงหลัง แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวอันนี้เด็กปั๊มเขาเข้าใจถ้าได้ยินเสียงปั้ง เดี๋ยวเขาเดินไปปิดได้แต่ว่าเราลองเรียนรู้ทำความเข้าใจก่อนครับเดี๋ยวมันจะทำให้แบบเราตื่นเต้นแล้วเราไม่รู้วิธีเปิดยังไงนะครับ นั่งทำความเข้าใจก่อนได้สมมติว่าปลดล็อกโอเครู้แล้วถ้าเรากดปลดล็อกเดี๋ยวเขากดจากข้างนอกทำได้เหมือนกันรถคันนี้ครับปลดล็อกเอารถบางคันอาจจะต้องกดศึกษาก่อนครับต่อมาครับข้อที่3ก็คือในเรื่องของการเติมน้ำมันผสมกันเข้าไป ซึ่งรถแต่ละรุ่นแต่ละคันบางทีอาจจะเติมได้หลายประเภทนะครับเติมแก๊สโซฮอล์นั่นนู่นนี่ได้เติม9195ได้ เติมผสมไปได้เลยครับในห้องแลบที่วิจัยครับเขาก็เติมน้ำมันผสมไปเหมือนกันแต่ว่าการผสมเนี้ยขอให้เรารู้ไว้อย่างหนึ่งว่าบางทีประสิทธิภาพของน้ำมันมันอาจจะไม่ได้เห็นเด่นชัดออกมาครับ feel ที่มันอาจจะต้องควรพุ่งปู๊ดพุ่งปู๊ดอะไรอย่างนี้ครับแต่ว่าพอมันมีส่วนผสมที่ผิดแปลกไปเงี้ยบางทีเราก็อาจจะไม่รู้สึกถึง feel นั้นเต็มที่ครับ แน่นอนถ้าสมมุติว่าเราพยายามใช้ให้น้อยลงไปเนี่ย แล้วค่อยไปเติมมันเยอะๆมากๆเต็มๆเนี่ยครับมันก็จะ feel เปลี่ยนเลยแต่ว่าหากมีความจำเป็นที่จะต้องผสมครับ ผสมไปได้เลยถ้ามันหาไม่ได้ใช้ได้ครับไม่เป็นไรข้อที่4ครับก็จะเป็นในเรื่องของฝั่งถังน้ำมัน รถบางรุ่นอาจจะมีถังอยู่ด้านซ้ายรถบางรุ่นอาจมีถังอยู่ทางด้านขวา ไม่เหมือนกันนะครับรถญี่ปุ่นส่วนมากถังอยู่ทางด้านซ้ายรถยุโรปก็จะมีถังอยู่ทางด้านขวา ซึ่งฝั่งของฝาถังน้ำมันนะครับเราสามารถดูได้จาก นี่ครับ รูปลูกศรข้างถังน้ำมันนี้นะครับเขาก็จะบอกครับว่า ถังน้ำมันอยู่ทางด้านไหนครับอย่างคันนี้ครับมีตู้น้ำมันแล้วก็มีลูกศรอยู่ทางขวานี้ครับ ก็แปลว่า ถังน้ำมันครับอยู่ทางด้านขวานี้นะครับนี่เราก็สามารถดูได้เลยถ้าคันไหนอยู่ทางด้านซ้ายครับลูกศรก็จะอยู่ทางด้านนี้ครับ ดูตรงนี้ได้เลยแล้วเข้าให้ถูกครับ ต่อไปครับสิ่งที่ควรรู้ข้อที่5นั่นก็คือในเรื่องของน้ำมันแต่ละปั๊ม ไม่เหมือนกันครับ คุณผู้หญิงมือใหม่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเข้าใจ feel นี้ปั๊มไหนก็ได้เติมอะไรก็ได้เหมือนกันแต่ผู้ชายอย่างเราครับ เติมผิดปั๊มเนี่ยน้ำมันเกรดเดียวกันนะเติมผิดปั๊มโอ้ยเครื่องเคกโอ้ยเร่งไม่ค่อยออกผู้ชายอย่างเรารู้จับสัมผัสได้ครับ แต่ว่าก็เลือกตามศรัทธาแล้วกันนะครับเราถนัดปั๊มไหนเราชอบปั๊มไหน เติมปั๊มนั้นครับอย่างสุดท้ายครับข้อที่6นั่นก็คือปั๊มน้ำมันต่อให้เป็นปั๊มเดียวกันแต่อยู่คนละที่ ค่าน้ำมันไม่เท่ากันครับ บางที่ในกรุงเทพหรือในเขตน้ำมันเขาเนี่ยครับ ก็จะเป็นราคากลาง ไปไกลขึ้นไกลขึ้นไกลขึ้นราคาน้ำมันก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆครับ อันนี้ครับเราวางแผนได้ถ้าจะเดินทางไกลเนี่ยเราซัดเต็มถังตั้งแต่กรุงเทพไปเลยแล้วอาจจะไปเจอน้ำมันแพงแค่ขาเดียวแล้วเราก็วิ่งกลับมาเติมเต็มใหม่ที่กรุงเทพครับ แต่ละปั๊มไม่เท่ากันวางแผนการเดินทางดีๆครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของประเภทน้ำมันในเรื่องของการเลือกน้ำมันในเรื่องของสิ่งที่ควรรู้ที่ควรทำให้ได้ก่อนหลังจากนี้ครับถ้าทุกคนรู้ถ้าทุกคนเข้าใจแบบนี้แล้ว เราไปเติมน้ำมันกันครับไป นี่ครับจะเข้าปั๊มนี้ละ ผมรู้ละถังน้ำมันผมอยู่ทางด้านขวา เข้ามาแล้วมองหาก่อนเลยครับผมจะเติมแก๊ส95ครับ แก๊ส95ปั๊มนี้เขาชื่อ แก๊ส95 Fuel Safe ครับ นี่ผมก็รู้ละช่องนี้ ไปได้เลยค่อยๆไหลเข้ามาครับเดี๋ยวเขาโบกให้ ไหลเข้าช่องมาครับโบกปึ๊บโอเค เข้าเกียร์ P ดับเครื่องเอา Fuel Safe 95เต็มถังครับผมก็สั่งเขาไปว่าเอาแก๊ส95 Fuel Safe ธรรมดาเต็มถังนะครับก็จอดให้ตรงแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเติมให้ครับรถคันนี้ครับ ปลดล็อกแล้วฝาถังจะเปิดครับ นี่ครับแก๊ส95 Fuel Safe น้ำมันก็จะไหลขึ้นเรื่อยๆครับอันนี้ก็จะเป็น จำนวนเงิน อันนี้ก็จะเป็นจำนวนลิตรครับอันนี้ก็จะเป็นราคาต่อลิตร 37.99 ครับ นี่ก็จะมีหัว วีพาวเวอร์ 95 ครับ แก๊สโซฮอล์ 91 ครับแล้วก็แก๊สโซฮอล์ e20 ครับ นี่ครับเมื่อเติมเสร็จ ก็จะตัดครับแต่ว่า รถแต่ละรุ่นครับเนี่ยคอถังมันไม่เท่ากันคือถ้าสมมุติว่ารถคันนี้ครับคอถังสั้น ก็จะเติมอีก ได้ไม่เยอะแล้วครับ ตัดได้เลยครับ นี่ครับตอนนี้มันราคาอยู่ที่ 2,010 กว่าบาทนี่ครับพอตัดก็จะเป็น 2,020 ครับ ซึ่งการที่เราจะคำนวณได้นั้นนะครับเราจำเป็นที่จะต้องกด Reset Trip ตั้งแต่ตอนเติมเต็มครั้งที่แล้วไว้ก่อนนะครับแล้วเราก็ไปวิ่งใช้งานมาพอวิ่งไปใช้งานเสร็จปุ๊บแล้วคราวนี้ครับเราก็จะได้ระยะทางที่ใช้แล้วเราก็มาเติมเต็มอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้ผมเติมเต็มไปละ ระยะทางที่วิ่งได้ถังเมื่อกี้ครับก็คือ565โลครับเราลองมาคำนวณกันมา เดี๋ยวผมจะคำนวณอัตราการสิ้นเปลืองก่อนนะครับว่ารถคันนี้มีอัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่เท่าไหร่วิธีการก็คือเอาเลขกิโลตั้งครับ 565.5 หารด้วย ลิตรที่เติมไปครับลิตรที่เติมไปทั้งหมดอยู่ที่ 53.17 ลิตรครับ ตกออกมาแล้วครับคันนี้ วิ่งอยู่ที่ 10.6 กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่ากินไหมกินครับ10 โลลิตรนี่กินใช้ได้เลย รถใหม่ๆเดี๋ยวนี้ครับเขา15 16รถอีโคคาร์17 20รถไฮบริด20 30 10 โลลิตร กินจ้ะ คราวนี้ครับพอเราได้10 โลลิตรมาแล้วนะครับเราก็ อยากรู้ใช่ไหมครับว่าตกกิโลละกี่บาท เราง่ายๆเลยนะครับเราก็สามารถเอา ราคาที่เราเติมเมื่อกี้ครับ 2,020 บาท หารด้วย 565.5 ก็คือกิโลที่เราวิ่งครับโบ๊ะออกมา คันนี้ครับ1กิโลเนี่ย จะใช้เงิน 3.57 บาท 3 บาท 50 ตังค์ครับวิ่งโลนึงก็เสียไปละ3 บาท 50 3 บาท 50 ทุกๆโลนี่ครับแล้วเราก็จะเอาไปคำนวณได้สมมุติว่าทริปนี้เราจะวิ่งไปกับ1,000 โลนี่ครับเราก็คูณไปเลย ถ้าไปกับ1,000 โลคราวนี้ครับเราก็จะเสียทั้งหมด 3,570 กว่าบาททำนองนี้ครับเราสามารถคำนวณได้เลยคำนวณได้ง่ายๆแต่ว่าเราจำเป็นที่จะต้องกดทริปก่อนว่าทริปเนี้ยเราเริ่มจากเต็มถังตรงนี้แล้วเราวิ่งไปกี่โล เอาละครับอันนี้ก็เป็นการทำความรู้จักประเภทของน้ำมันเป็นการทำความรู้จักรถว่ารถเราเติมน้ำมันชนิดไหนได้เป็นการเตรียมความพร้อมก่อนมาเติมน้ำมันเป็นการเติมน้ำมันแล้วก็เป็นการคำนวณค่าใช้จ่ายในการเดินทางของเรานะครับก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะอิ่มๆจุกๆแล้วทำให้ทุกท่านสามารถเลือกใช้น้ำมันได้เหมาะสมทำให้มือใหม่หลายๆท่านกล้าเอารถมาเติมน้ำมันนะครับ เอาละครับงั้นวันนี้ก็เรื่องราวโดยประมาณครับถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้เหมือนเคยครับ งั้นวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนครับขอให้ปลอดภัยสวัสดีครับ